กวนตีนกวนตีนละกวนตีนกวนตีนละ
We have the perfect Christmas home. Yeah, look at our fire.
It's true. <laughs> It really does go with.
We literally have the perfect Christmas home.
It's pretty Christmas.
เพื่อนๆจ๋าสวัสดีจ้า วันนี้ ฟ้าเนี่ยไปถอยน้ำหอมมาอีกละ เห็นไหม ก็ราคาก็สูงอยู่นะตัวเนี้ยค่ะ แต่ว่ามันมี2ตัวแถมมาเป็น gift set ก็สูงอยู่ค่ะ ก็รวมๆ200เหรียญอะไรอย่างเงี้ย เบาๆ ก็ถือว่าสูงสำหรับคนที่ ไม่ชอบน้ำหอมเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆเขาเพื่อนๆเขา นะคะ ไม่ต้องใช้ของก๊อปปี้นะคะ ไม่ใช้ของก๊อปปี้ค่ะ เพราะว่าเราสนับสนุนของจริงนะคะ กลิ่นนี้หอมมากฟ้าชอบ แล้วเดี๋ยวฟ้าจะถอยเรื่อยๆ ชอบหลายกลิ่น เดี๋ยวจะค่อยๆซื้อนะคะ วันนี้โชคดีมากเลย อาหารที่ไทยก็ถึงแล้ว ไปช้อปปิ้งมาข้างหลังนี่เต็มเลยนะ ขนมเต็มเลย แต่ว่าไม่มีที่จะวาง แล้วก็อันนี้มาถึงพร้อมพิตติ้งเลย อันนี้นะคะสั่งมาในเว็บที่แคนาดานี่แหละ ประมาณ 80 กว่าเหรียญ 2,000 กว่า 3 ขวด บ้านเราขาย 35 บาท ก็ไม่เป็นไรถือว่าวันนี้เป็นวันดี อะไรอะไรก็ส่งมาที่บ้าน แล้วฟ้าก็กินอาหารที่พี่ติ้งส่งมาแบบ ปลาหมึกทอด ปลาอินทรีทอดแบบจุกมากเลยค่ะ นะคะ ตัวนี้เนี่ยชอบนะ เป็นสไตล์แบบที่เราชอบแบบกลิ่นหวานๆแบบอะไรอย่างเงี้ย เราจะชอบแบบ ไม่แข็งไม่ strong มาก แล้วก็แพ็กเกจก็สวยนะคะ เพิ่งได้มาวันนี้เองก็ เบาๆอ่ะนะ ไม่หนักมากอ่ะ ก็ ของที่ส่งมาจากไทยก็หลายหมื่นอ่ะนะคะ แล้วก็น้ำหอมอีก แล้วก็วันนี้ปลาร้าปาก็ส่งมาถึงอีก ก็มาซ้อนกับพี่ตี้อีก3ขวดเป็น6ขวดนะคะ ก็ เบาๆอ่ะ ก็ไม่กี่หมื่นนะคะ ไม่ต้องขอทานนะ ไม่ต้องใช้ของก๊อปปี้อะค่ะนะคะ คิดถึงเพื่อนๆนะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ ตอนนี้เนี่ย ฟ้ากำลังเรียนอยู่ แล้วก็ทำงานด้วยหนักมาก อันนี้เพื่อนเป็นเพื่อนๆเขา นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน แค่อยากจะอวดค่ะ เป็นคนขี้อวดนะคะ อาหารไทยถึงแล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้ทำวิดีโอผิดไป ก็เลยลบทำใหม่ตอนเปิดกล่อง ขอบคุณพี่ติ้งมากเลยที่จัดการธุระให้ เห็นไหม1อาทิตย์เอง ไม่ถึง1อาทิตย์5วันของถึงแล้ว แล้วก็มีภาษีนำเข้าก็ ไม่เยอะก็เกือบเกือบ100เหรียญ แค่นั้นเอง แต่ว่าได้ทุกอย่างที่อยากได้ นี่ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกแห้ง แล้วก็ปลาหมึกไข่ทอด ปลาอินทรีทอด ปลาทูหอมทอด พริกแห้ง กะปิคองโดน กุ้งแห้งตัวใหญ่ๆแบบสะบึมนะคะ พริกแกง เดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนๆ นี่ฝรั่งเห็นฟ้าเนี่ยทำไอ้นี่เนาะทำควันตาสับปะรดแล้วนางแบบอุ๊ยแบบ Amazing นางฟ้าแบบว้าว you amazing อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสั่งอันนี้มาให้พวกฝรั่งใช้งาน ฝรั่งควันตาสับปะรดไม่เป็นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เส้นขนมจีน ผงยะนาง ปลาร้า อุ้ยขาดไม่ได้เลย มีตุ้งติ้งจัดให้นะคะ2กิโลเลย ผงนัวค่ะ ผงชูรสเอาไว้ใส่ส้มตำนะคะขาดไม่ได้แล้วก็พริกอีกนะคะหลายกิโลเลยพริกแห้งเพราะว่าที่นี่เนี่ยหาพริกเผ็ดๆกินยากนะคะ แล้วก็โอ้ย sorry มือไปปิดกล้อง แล้วก็ผงใบเตยอุ้ยมีหลายอย่างที่เราอยากได้คืออันนี้แหละเป็นอาหารที่ฟ้าชอบ อาหารไทยอาหารแบบน้ำปลาร้าน้ำปลากะปิอะไรอย่างเงี้ยกุ้งแห้งเอาไปทำอาหารปลาทูหอมปลาทูเค็มนะปลาอินทรีปลาหมึกแล้วเดี๋ยวฟ้าจะสั่ง อีกนะคะอันนี้มาโอเคทุกอย่างครบรอบแรกทุกอย่างครบเดี๋ยวจะสั่งใหม่ จะจัดให้แบบหลายๆหมื่นเลย ก็แบบทำงานไงแล้วก็มีเงินซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเงินซื้ออยากกินอะไรก็ได้กินไม่ต้องมานั่งแบบเปิดไมค์นั่งพูดด่าชาวบ้านขอทานไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราอยู่เมืองนอกแล้วเนี่ยเราต้องทำตัวให้มีคุณภาพได้เงินมาอยากกินอะไรก็อยากก็ได้กินนะไม่ต้องไปนั่งขอทานชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลารีวิวก็ไม่มีเงินแต่อยากจะรีวิวไม่ต้องค่ะ คุณมีเงินก่อนนะคุณซื้อของให้ได้ก่อนแล้วค่อยรีวิวของที่คุณซื้อใส่ในบ้านไม่ใช่ไม่มีตังค์แต่ไปเดินรีวิวอันนั้นอย่างนั้นไม่ค่ะไม่สำหรับคนที่ไม่มีเงินนะคะไม่มีเงินอย่าไปนะอย่าไปเสนอหน้า ไม่มีเงินอยู่บ้านค่ะนะเพราะว่าเวลาไม่มีเงินแล้วเดินเข้าร้านเนี่ยอีฉันเนี่ยถ้าไม่มีเงินฉันจะไม่ไปตรงไหนนะคะเพราะว่าฉันอยากได้แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของการทำงานเต็มเวลาข้อดีของการขยันก็คืออยากกินอะไรก็ได้กินอยากได้อะไรก็ได้อยากซื้ออะไรก็ซื้ออันนี้คือข้อดีนะคะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่ต้องไปนั่งขอทานใคร นะผู้หญิงที่อยู่เมืองนอกฟ้าไม่ได้ดูถูกใคร เราอาจจะไม่เหมือนคนในไทยนะคะอาจจะ หากินของที่มันลำบากกว่าในไทย แต่ว่าถ้าเราทำงานเต็มที่เราก็มีศักยภาพที่เราจะซื้อแล้วก็สั่งมาได้แค่นั้นเองก็ฝากถึงทุกคนนะคะว่า ขยันทำงานแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณตุ้งติ้งที่จัดการธุระให้ฟ้านะเดี๋ยวฟ้าจะสั่งอีกเยอะๆเลยอยู่ที่ไหนก็ตุนของอยู่ที่ไหนก็ซื้อของอยากกินอะไรก็ได้กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่นิสัยของเราเป็นแบบนี้นะคะไม่ต้องไปนั่งขอทานไม่ต้องไปนั่งดราม่าอยากกินนู่นอยากกินนี่แล้วไม่มีปัญญาซื้อไม่ต้องค่ะทำงานนะคะได้เงินมาอยากกินอะไรก็ซื้อก็สั่งซื้อความสุขให้ตัวเอง คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ enjoy นะคะเดี๋ยวฟ้าจะกินอาหารไทยให้แบบนี้มาแล้วที่นี่นะที่หายากนะคือผงชูรส นะคะแถวนี้แถวบ้านฟ้าไม่มีฟ้าสั่งมาเพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาใส่ส้มตำนะคะโอเค บายบายค่ะเพื่อนๆสวัสดีจ้า